สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับ วันนี้นะครับมารีวิวจากเช่นเคยนะครับ เป็นจาก King Tech เช่นเคยนะครับ ตัวนี้นะครับรุ่นนะครับเอ่อ ซี ที ดี เก้าเจ็ดสามหนึ่งสามนะครับผม ตัวนี้นะครับข้อพิเศษนะครับคือคอเล็กนะครับ คอเล็กขนาดใส่แขนเสื้อนะครับ ตัวนี้คอเล็กขนาดใส่แขนเสื้อประมาณเจ็ดเซนนะครับ ตัวนี้คอเล็กมากนะครับ เป็นรุ่นคอเล็กนะครับ มีระบบมีดตัดในตัวนะครับ ระบบมีดตัดได้นะครับ ในตัวนะครับ ระบบยกตีนผีนะครับ ระบบยกตีนผีนะครับ ตัวนี้เป็น auto นะครับ แล้วก็มีชุดระบบตัดได้นะครับ option อันนี้เจ๊กุ้งครับ <laughs> อ่า ตัวนี้เขาประกอบประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ระบบนะครับ option เต็มนะครับ ลูกเบี้ยวอยู่ด้านนอกนะครับ ลูกเบี้ยวนะครับกับสีห่างอยู่ด้านนอกไอ้ลูกเบี้ยวเอ่อร้อยได้นะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ มอเตอร์นะครับ ในหัวมอเตอร์เล็กนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ ตัวนี้ ข้อพิเศษนะครับ ก็คือเป็นคอเล็กนะครับนะครับ รุ่น ซี ที ดี เก้าเจ็ดหนึ่งสาม นะครับเขาประกอบขาขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีนะครับ สายยางนะครับการประกอบขึ้นมานะครับ ประกอบขาขึ้นมา แล้วเป็นบล็อกคอมนะครับ ด้านล่างนะฮะใส่สวิตช์นะครับ เพราะว่ากันนะครับกันช็อตนะครับใส่สวิตช์นะครับ ตัวนี้ปรับที่เป็นกล่องโฮชินนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับสวยงามครับตัวนี้ ของแถมนะครับ ก็จะมีนะครับ ก็มีเอ่อจะมีซิลิโคนนะครับ มีซิลิโคนให้มีไขควงนะครับ ไขควงนะครับ มีเข็มนะครับ มีก้านเข็มนะครับอ่าโอเคครับนะครับ รุ่นนะครับ เป็นคอเล็กนะครับ ตัวนี้ใส่แขนเสื้อเด็กนะครับอ่าขอบคุณครับในการรับชมครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ